กนกวรรณ กนกวนาวงศ์ค่ะ และนี่คือสมองใสใจสบายพอดแคสต์ร่วมดูแลสมองและสุขภาพใจ โดยศูนย์ดูแลภาวะสมองเสื่อม โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย
ต้อนรับเข้าสู่สมองใสใจสบายพอดแคสต์ค่ะ คุณผู้ฟังคะใน EP นี้ดิฉันยังคงมีแขกรับเชิญนะคะ ที่เป็นต้นแบบของการใช้ชีวิตที่มีความ active นะคะ คุณผู้ฟังเคยเจอใครสักคนไหมคะ ที่เวลาเขาหยิบจับงานอะไรขึ้นมาเนี่ยค่ะ ก็จะดูเป็นงานที่ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เป็นงานที่มีพลังมากๆเลยที่สำคัญเนี่ย คนที่ทำงานเองก็ดูมีความสุขนะคะ แล้วก็มีชีวิตชีวาสงสัยไหมคะว่าคนที่เขามีคุณสมบัติแบบนี้เนี่ยเขาทำได้ยังไงนะคะ ทำไมเขาดูไม่เหนื่อยล้านะคะ วันนี้แขกรับเชิญของดิฉันเนี่ยน่าจะตรงกับคุณสมบัตินี้ได้เลยค่ะ คุณดลชัยบุญยรัตเวชนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อของคุณดลชัยเนี่ยไปอยู่ในวงการหลายวงการมากนะคะ ทั้ง นักวางกลยุทธ์โฆษณา นักแสดง นักร้อง แล้วก็จนปัจจุบันเนี่ยมีบทบาทเป็นทายาทของยาหอม 5 แผ่นดินด้วย ซึ่งเดี๋ยวจะค่อยๆให้เล่าให้ฟังนะคะ ว่าภารกิจต่างๆทำอะไรอย่างไรนะ แต่ว่าสงสัยตรงนี้นิดนึง อย่างตะกี้ที่วันเกริ่นให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังนะคะ ว่า คุณดลชัยเนี่ยเป็นคนที่ดูเหมือนทำอะไรก็มีพลัง มีรอยยิ้มที่แบบเจิดจ้าตลอดเลย เคยมีคนทักไหมคะว่าเป็นเจ้าของรอยยิ้มที่ยิ้มทั้งตา ยิ้มทั้งหน้า ยิ้มแบบไปถึงใจเลยอะค่ะ เคยมีคนทักไหมคะ
ส่วนใหญ่จะทักว่าทำงานกับผมแล้วรู้สึกสบายใจแล้วก็ไม่เครียดแล้วก็ปัญหารู้สึกอะไรที่มันยากรู้สึกมันสามารถหาทางออกได้อะครับคือผมอาจจะเป็นผมเป็นคนที่ไม่คิดลบอะเวลาทำอะไรเนี่ยโฟกัสเฉพาะงานถูกไหมแล้วเราก็อยากได้ทำงานอย่างเป็นมิตรแล้วก็อยากให้ผลงานมันดีโดยไม่ต้องมีตัวตนของเราใหญ่มากอย่างเงี้ยอาจจะทำให้
ค่ะ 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 ค่ะ
เกิดความสุขแล้วเกิดพลังในการทำงานโดยทำให้ไอ้เรื่องยากๆมันง่ายลงอะไรเงี้ยครับก็เลยดูว่าเครียดน้อยอ่ะเวลาทำงานแล้วพลังมันจะทุ่มเทที่งานมากกว่าที่บุคคลนะครับ
ค่ะ ค่ะ แค่ประโยคที่คุณดลชัยบอกว่าทำงานที่ยากโดยไม่ยาก แค่ฟังก็ยากแล้วนะคะ <chuckles>
จริงๆแล้วอะถ้าเรามองเห็นเราโฟกัสไอ้ตัวงานหรือตัวไอ้
ค่ะ
solution ที่เราต้องการให้มันเกิดขึ้นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าปัญหามันสามารถแก้ได้นะครับแต่ไอ้ความยากรู้ไหมที่มันเกิดขึ้นในยุคนี้มันคือมีบุคคลเข้ามาเกี่ยวข้องนะมีตัวฉันตัวเธอใช่ไหมฮะเธอดูถูกฉันเธอทำไมไม่ซื้อไอเดียฉันเธอนิสัยอย่างนี้คือมันจะมีการปรุงแต่งเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
along the way อะครับผมก็เลยคิดว่าไอ้ความเหนื่อยล้าเนี่ยมันจะเกิดจากการเหนื่อยใจมากกว่าเหนื่อยกายด้วยซ้ำไปนะเห็นด้วยไหมยุคนี้เราเหนื่อยที่งานดีกว่าทำงานให้มันดีที่สุดอย่างสนุกสนานไอ้
ค่ะ ค่ะ
factor อื่นเนี่ยเราต้องตัดออกไปครับแล้วใจเราจะเบาแล้วมันจะเป็นกลางฮะเราไม่ต้องบวกมากไม่ต้องลบมากอ่ะไม่ต้องฟูไม่ต้องแฟบเยอะอ่ะทำให้เรามีความสุขนะโลกข้างนอกมันยุ่งอยู่แล้วอ่ะโลกข้างในก็ต้องไม่ยุ่งตามอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ตอบมาแบบนี้แสดงว่าเป็นคนที่ ศึกษาธรรมะหรือว่าสิ่งยึดเหนี่ยวทางใจแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่จริงๆผมศึกษาธรรมะมานานแล้วนะแต่ผม
ค่ะ
ใช้วิธีประยุกต์สัจธรรมของธรรมะโดยไม่ต้องลึกซึ้งมากอะผมไม่เคยท่องบาลีสันสกฤตไม่รู้เรื่องหรอกแต่ผมเอาประเด็นหลักอะผมคิดว่าธรรมะก็คือธรรมชาติเป็นการทำให้เราพ้นทุกข์เอางี้แล้วกันนะครับดูแลตัวเองให้มันพ้นทุกข์และรักษาใจตัวเองให้เป็นธรรมชาติที่สุดผมว่านี่คือสัจธรรมจริงๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมว่าพยายามจะสอนคนอื่นว่า
ค่ะ
เฮ้ย ประเด็นมันคืออย่างนี้เราต้องกลับมาดูทันใจเราตลอดเวลาแล้วตอนนี้เราใจเรากำลังไหวเอนตามสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าใจเรานิ่งพอหรือเปล่าธรรมะก็คือการเข้ามาดูใจตัวเองอะครับทำยังไงให้มันเป็นกลางแล้วนิ่งที่สุดโดยไม่ต้องปรุงแต่งแล้วมันจะเกิดปัญญาครับแล้วมันจะมองเห็นอะไรทะลุปรุโปร่งผมใช้วิธีประยุกต์แบบนี้นะแบบ
ค่ะ
modern หน่อย <laughs> คือไม่ใช่แบบว่าเห็นลูกน้องเขาทะเลาะกันผมก็เลยต้องเตือนเขาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะนี่คือความสำคัญของคำว่าทันใจใช่ไหมคะทันใจไม่ได้หมายความว่ารวดเร็วปุบปับแต่คือการเท่าทันจิตใจของตัวเรา
อืม ใช่ ใช่ครับเหมือนสติเข้ามากำกับความคิดตัวเองตลอดเวลาเอ้ยตอนนี้เรากำลังหลงประเด็นแล้วนะตอนนี้เรากำลังอีโก้แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังปรุงแล้วนะกลับขึ้นมาสู่ภาวะปกติมองเห็น
อา
fact งานคืองานอย่างเงี้ยครับท่านพุทธทาสภิกขุสอนบอกว่าเราทำงานด้วยจิตว่างถูกไหมครับสงบเย็นและเป็นประโยชน์ส่วนตัวผมเป็น
ค่ะ ค่ะ
FC ของหลวงพ่อปราโมทปราโมทโชครับท่านสอนที่แบบโอ้ทันสมัยมากเลยชอบมากเลยก็คือว่าไอ้การปรุงแต่งของเราเนี่ยคือขันธ์ห้าเนี่ยแหละใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เห็นรูปธรรมปั๊บเราแปลเป็นนามธรรมเลยอ่ะ มีฉันมีเธออะไรอย่างเงี้ยมันก็วุ่นวายอะครับมันก็
อืม นะคะ
ไอ้เรื่องธรรมดาก็จะยากขึ้นไปอีกเรื่องยากก็ทวีคูณขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยครับ
แค่เริ่มต้นการคุยนี่ก็ได้คาถาบำรุงใจแล้วนะคะคือต้องทันใจให้ได้ก่อนเนาะไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น
ใช่ใช่
นะคะ
ถูกต้องครับ
แต่อย่างตะกี้ที่เกริ่นกับคุณผู้ฟังไปนะบทบาทของคุณดลชัยเนี่ยโอ้หลากหลายมากทั้งนักวางกลยุทธ์โฆษณานักแสดงนักร้องแล้วก็จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็นผู้ที่สืบทอดเนาะยาหอม5แผ่นดินซึ่งน่าสนใจมากแต่จริงๆแล้วเนี่ยทราบว่าการศึกษาของคุณดลชัยเนี่ยไม่ได้อยู่ในทางนี้นะเรียนจบสถาปัตย์มาใช่ไหมคะ
อืม ใช่จริงๆอะผมจบจิตรลดานะครับแล้วก็ไปต่อสถาปัตย์จุฬาจบสถาปัตย์เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปต่อปริญญาโททางด้านออกแบบโฆษณาที่อเมริกาครับ
ค่ะ อะค่ะ อืมค่ะ
พอจบอเมริกาปั๊บก็มาทำงานเอเจนซี่เป็นเขาเรียกครีเอทีฟอะเป็นฝ่ายสร้างสรรค์ตลอดเลย20ปีนะครับแล้วตอนหลังอะผมคิดว่าผมไม่อยากเป็นครีเอทีฟและไม่อยากเป็นผู้กำกับศิลป์และผมอยากจะเป็นนักกลยุทธ์เพราะเวลาผมไปเดินทางไปประชุมอะผมก็เป็นตัวแทนของครีเอทีฟเอาผลงานไปแสดงต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วผมเห็นพวก
ค่ะ
planner เขาเรียก brand plan strategic planner เขาคุยกันเขามีที่มาที่ไปโอ้สามารถจะสร้างแบรนด์ในระยะยาวได้อย่างมีพลังอะไรเงี้ยผมก็เลยขอเจ้านายบอกว่าเฮ้ยผมขอเปลี่ยนแล้วผมไม่อยากเป็นครีเอทีฟแล้วผมอยากเป็น
ค่ะ
planner เจ้านายผมก็ตกใจบอกเฮ้ยอยู่ทำไม่ได้นะเดี๋ยวครีเอทีฟไม่มีคนดูแล ผมก็เลยบอกว่าเนี้ยไอ้
ค่ะ
planner นี่มันสำคัญกว่า creative อีกนะ มันเป็นต้นน้ำถ้าเรา plan ดีเนี่ย creative ก็จะทำงานได้ตรงประเด็น แล้วก็มีพลังมากกว่าที่จะ มาหลงทิศทางไปมาอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยยอม ผมก็เลยไปศึกษาเรื่องการวางแผนกลยุทธ์ที่แคนาดาบ้างที่นิวยอร์กบ้างที่สิงคโปร์บ้างได้ทำงานร่วมกับนักคิดกลยุทธ์นานาชาติแล้วผมก็เลยซึมซับแล้วก็เอา
ค่ะ
methodology เข้ามาใช้นะแล้วทุกวันนี้ตั้งแต่ 20 ปีจนถึงวันนี้อีก 20 ปีเหมือนกันเนี่ย <laughs> ผมก็กลายเป็นแบบนักกลยุทธ์
<chuckles>
100%แล้วอะครับ
คำว่านักกลยุทธ์หรือว่านักวางแผนเนี่ยนิยามเขาคืออะไรอะคะ
นักวางแผนก็คือวางแพลตฟอร์มของแบรนด์ธุรกิจเนี่ยให้มีตัวตนที่ชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
ให้มีเข็มทิศที่ชัดเจน
อา
ไม่ว่าจะเป็นตัวตนขององค์กร การสร้างแบรนด์คือทำให้ธุรกิจเป็นมนุษย์นะครับทำให้ธุรกิจเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับผู้บริโภค
ค่ะ
มีเรื่องเล่า มีอัตลักษณ์นะครับ เหมือนเป็นมนุษย์คนหนึ่งมี promise ที่ชัดเจน
ค่ะ
ไอ้สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มหรือฐานทัพของแบรนด์ ก่อนที่ผมจะเอาฐานทัพเนี้ยไป brief ให้ครีเอทีฟทำงาน หรือซัพพลายเออร์ต่างๆทำงาน ตั้งแต่ออกแบบโลโก้ทำประชาสัมพันธ์โฆษณาทำ marketing ทำวัฒนธรรมภายในจัด portfolio product อันนี้มันต้องเริ่มจากกลยุทธ์แบรนด์ก่อนครับ ถ้าไม่มีตรงนี้เหมือนไม่มีเข็มทิศนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทุกวันนี้ผมก็ทำหน้าที่นี้ด้วยความสนุกอ่ะคือว่าผมชอบมันอ่ะ
ค่ะ
แล้วผมก็ศึกษาทุกวันแล้วก็
ค่ะ
มีความเครียดมันต้องทำงานเป็นทีมด้วยอะครับ อันนี้สนุกแล้วข้อดีของผมคือว่าผมโชคดีที่ผมมาจากสายครีเอทีฟใช่ไหมผมก็ได้ชอบงานดีไซน์ด้วย
ค่ะ
เวลาลูกค้าไปออกแบบอะไรมาเนี่ย ผมก็จะคอมเมนต์ได้ว่าอันนี้มันใช่ไม่ใช่ มันก็เลยสนุกอะครับ มันได้ใช้ศักยภาพเราได้ครบวงจรจริงๆนะครับ
ค่ะ ผลงานที่สร้างชื่อเสียงทำให้งานของคุณดลชัยเป็นที่รู้จักเนี่ยเป็นงานอะไรบ้างอะคะ
เอาตั้งแต่สมัยเป็นครีเอทีฟโฆษณาเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่คนรุ่นใหม่อาจจะจำไม่ได้ผลงานที่โดดเด่นก็คือฟูจิฟิล์มนะฮะฟิล์มสีฟูจิ ซึ่ง
ฟูจิฟิล์มซึ่งตอนนี้ไม่มีฟิล์มแล้ว
อาจจะ ไม่มีแล้ว <laughs> สมัยก่อนแข่งกับโกดักกันนะครับแล้วผมก็เป็น
<chuckles> ค่ะเขาแข่งกัน2เจ้านี่แข่งกันแรงมาก
ใช่แข่งกันแรงมากแล้วก็ฟูจิอ่ะเป็นที่สองแต่เราจะทำยังไงให้มันเทียบเคียงกับโกดักซึ่งเป็นเจ้าตลาดสมัยนั้นนะครับ
อา ค่ะ ค่ะ
เราก็สนุกสนานในการและผมเป็นนักกลยุทธ์ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับว่าผมก็มองเห็นค่าแรกคมที่มันจะเฉือนโกดักที่เป็นเจ้าตลาดโกดักเนี่ยมันพูดถึงเรื่องความทรงจำแล้วก็พูดถึงเรื่องอดีต
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ผมก็บอกฟูจิถ้าจะแข่งนะต้องพูดถึงวันนี้แล้วก็วันนี้แล้วก็อนาคตและความสดใสไม่ใช่ภาพเหมือนจริง
ค่ะ อนาคต เออ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นฟูจิเลย position ตัวเองเป็นเก็บภาพสดใสของวันนี้ครับสำหรับคนรุ่นใหม่
ค่ะ
นี่แหละมัน
โอ้โฮ
นี่คือกลยุทธ์แบรนด์ถูกไหมหลังจากนั้นเนี่ย
ค่ะ
หนังโฆษณาหรือการทำการตลาดของฟูจิเนี่ยจะจับคนรุ่นใหม่ด้วยสีสันที่สดใสหมดเลยอ่ะตั้งแต่ใช้พี่เบิร์ดเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเงี้ยจาเมกาอะไรเงี้ยแต่เด็กๆรุ่นใหม่คงจำไม่ได้ครับ
ค่ะ แต่วันเชื่อว่าผู้ฟังของสมองใสใจสบายอะจะจำโฆษณาชิ้นนี้ได้ที่มีพี่เบิร์ดเป็นพรีเซนเตอร์ พี่เบิร์ดธงไชย
ใช่ฮะ
แมคอินไตย์ ซึ่งดังมากในยุคนั้นน่ะยุคที่
ดังมากใช่ฮะแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นซีรีส์พี่เบิร์ดไปท่องเที่ยวในดินแดนที่มีสีสันต่างๆอะครับ
ค่ะ
อันนั้นก็จะทำให้ยอดของฟูจิเนี่ยเทียบเคียงกับโกดักเลยนะตรงนั้นอ่ะแต่มันต้องใช้
ค่ะ
เขาเรียกว่าพลังของ marketing team ของเขาด้วยอ่ะไม่ใช่ผมเก่งอยู่คนเดียวอ่ะแต่เราจะเริ่มต้นตรงนี้ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ แต่ว่าพอคุณดลชัยเล่าตรงนี้ปุ๊บอะ ภาพในหัวของกนกวรรณนี่คือภาพที่พี่เบิร์ดไปเต้นเพลงจาไมกา
เห็น ใช
แต่ง่เสื้อสีสันฉูดฉาดอะ นี่
นั่นแหละครับ
ยังจำได้อยู่เลยนะ มันเหมือนเป็นภาพจำ
เนี่ยแหละเนี่ย
ติดใจเรามาตลอดเลยอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือแต่แล้วก็อีกอันหนึ่งที่คิดว่าจับคนจำได้ก็คือกระเบื้องโอลานนะครับที่ใช้ลิงคุณวันจำได้ไหมอันนั้นก็เป็นผล <laughs> อันนั้นก็เป็นฝากไว้ก่อนเธอโอลานอะไรอย่างเงี้ยครับอันนั้นก็คือผมคิดว่าเรากำลังขายกับคนต่างจังหวัดเราก็ใช้อะไรที่ง่ายๆก็เป็นลิงเก็บมะพร้าวนี่แหละถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะๆ อาจำได้ๆ เนี่ย อา ค่ะ
แล้วถูกมนุษย์ใช้งานทุกวันจนแก้แค้นอ่ะเอามะพร้าวมาทุ่มหลังคาแต่ทุ่มยังไงอ่ะหลังคาก็ไม่พัง
เนี่ย ค่ะ
<laughs> ในที่สุดลิงก็แพ้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ รู้สึกพลาดเล็ก ๆ เหมือนกันนะคะ เพราะว่า โฆษณาที่พูดมาทุกชิ้นเนี่ย รู้จักทันหมดเลยอะค่ะ <chuckles>
อ๋อ <laughs> แสดงว่า ถึงวัยอันพอสมควรนะ <laughs> พูดให้เด็กยุคใหม่เขาก็ไม่เก็ตกันหรอกอะครับ
วัยนั้นถึงวัยนั้น <chuckles> ใช่ ถ้าคุณผู้ฟังทันโฆษณาทั้ง
เออ
2 ชิ้นที่ว่ามาเนี่ย แสดงว่าเรายุคเดียวกันนะคะ <chuckles> นะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือผลงานที่ ทำให้คุณผู้ฟังนะคะ ได้รู้จักว่าหน้าที่ของนักกลยุทธ์เนี่ยทำอะไร แล้วก็เป็นผลงานที่อยู่ในความทรงจำของหลายๆคนนะคะ ซึ่งเป็นไอเดีย เป็นความคิดสร้างสรรค์ของคุณดลชัยเนาะ ซึ่งเนี่ยขนาดกนกวรรณผ่านมานานแล้วก็ยังจำภาพต่างๆที่พูดถึงได้หมดเลย แสดงว่างานต่างๆที่ทำเนี่ย ถึงแม้มันจะผ่านเวลาไป แต่ถ้ามันลองไปอยู่ในใจของคนแล้วเนี่ยมันอยู่นานจริงๆนะคะ
ใช่ใช่ครับเพราะแบรนด์มันคือการรับรู้ในใจอะครับแล้วมันจะฝังอยู่ตรงนั้นเนี่ยครับถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องโฆษณาแต่แบรนด์มันฝังใจได้อะครับคือตอนนี้เรื่องกลยุทธ์เป็นที่ปรึกษาด้านกลยุทธ์แบรนด์ก็ยังทำอยู่นะครับไม่ได้ทิ้งไปไหนเพราะเป็นอาชีพหลัก
อา
<laughs> อาชีพหลักก็คือเป็นนักกลยุทธ์ที่ปรึกษากลยุทธ์แบรนด์ตอนนี้
ค่ะ
องค์กรที่ผมดูแลอยู่ประจำก็คือไปรษณีย์ไทยไอคอนสยามบางจากอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อา อีกด้านหนึ่งก็อย่างที่บอกว่าบทบาทหนึ่งก็คือเป็นทายาทนะของตระกูลยาหอม
เออ
5 แผ่นดิน ต้องให้พูดถึงตรงนี้หน่อยเลยค่ะ
จริงๆแล้วไอ้เรื่องทายาทตระกูลยาหอม5แผ่นดินเนี่ยมันมาด้วยความบังเอิญนะครับคือไม่ได้กะเป็นธุรกิจโอ้ยร่ำรวยอะไรเงี้ยด้วยตระกูลของบุญยรัตเวชเนี่ยเป็นหมอยามาตลอดทำยาหอม
ค่ะ
สุคนธโอสถตราม้านะครับมา5แผ่นดินเลยตั้งแต่รัชกาลที่5มาบ้านที่อยู่ที่สี่แยกคอกวัวเนี่ยก็เป็นโรงงานยาหอมเก่าจริงๆเป็นเรือนหอของคุณปู่คุณพ่อผมก็เกิดที่นี่นะครับแล้วเด็กๆผมก็จะมาวิ่งเล่นที่นี่แล้วก็ช่วยเขาทำยาหอมปิดฉลากบ้างกลิ่นยาหอมคลุ้งไปทั้งบ้านมีโรงโม่โรงพิมพ์ครบวงจรเลยครับแต่ปัจจุบันนี้ไอ้โรงพิมพ์ไอ้โรงงานยาหอมของคุณปู่ได้ปิดลงแล้วเพราะว่าญาติผมก็บอกว่าวัตถุดิบสมัยนี้มันซื้อยากมากเลยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยปิดผมก็เลยเสียดายเอ๊ะเราจะเอาตำนานของครอบครัวมัน มาแชร์ให้คนอื่นเนี่ย ได้ชื่นชมยังไงบ้างซึ่งผมเติบโตมาจากคุณทวดคุณย่านะครับแล้วผมก็ได้สัมผัสวัฒนธรรมดีๆของครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินกลอนกวีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยเอ๊ะ ไหนๆที่คุณพ่อยกบ้านหลังนี้ให้ผมแล้วเนี่ยที่ปิดร้างไปตั้ง20กว่าปีแล้วผมเลยมาทำแบรนด์ให้คนอื่นไปเยอะไปหมดทำไมไม่มาทำแบรนด์ให้กับครอบครัวตัวเองผมก็เลยเปิดขึ้นมาชื่อว่าบ้านยาหอมที่อยู่สี่แยกคอกวัวปัจจุบันนี้นะครับคือผมคิดว่าเป็นบ้านที่มันต่อยอดมรดกดีๆที่ทำให้ชีวิตมีความสุขแล้วก็สุขภาพดีด้วยทั้งกายและใจผมก็เลยรื้อฟื้นไอ้ตำนานของเรื่องกลิ่นสมุนไพรมานะครับผมก็ยังคงทำยาหอมอยู่แล้วก็จะมีพวก
ค่ะ ค่ะ
aroma product ต่างๆเพื่อช่วยให้คนยุคใหม่เนี่ยมันคลายเครียดอย่างมีฟังก์ชันนะครับ โดยใช้คุณหมอเนี่ยมาผสมสูตรเฉพาะให้เราเลยไปใต้ชื่อสุคนทะบ้างสันทิสบ้างซึ่งมีจำหน่ายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปแต่ก็ขายที่บ้านยาหอมด้วยแล้วก็ผมอยากจะเอาตำนานเรื่องอาหารนะคือครอบครัวของญาติผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงของผมนะตั้งแต่คุณทวดอยู่คลองบางหลวงเนี่ยท่านเป็นคนทำอาหารเก่งมากผมก็ได้ทานมาตั้งแต่เด็กผมก็เลยอยากจะรื้อฟื้นเอาสูตรแกงโบราณต้มจิ๋วแกงรันจวนอะไรอย่างเงี้ยครับมาทำเป็นแบบเมนูพิเศษที่นี่ให้คนมาชิมได้แล้วก็จะมีคาเฟ่ด้วยสมัยนี้คนเราต้องคาเฟ่นำกาแฟแล้วก็แบบโพสต์
ค่ะ ค่ะ
IG อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีคาเฟ่มีนวดด้วยเราก็ใช้นวดแบบแผนโบราณโดยใช้
ค่ะ
ยาหม่องยาอะไรของเราที่เราลูกประคบที่เราทำเองนะครับ มีห้องประชุมด้วยซึ่งผมก็มีเวิร์กช็อปที่นี่ประจำเลยลูกค้าก็จะมาเวิร์กช็อปมาประชุมที่นี่ครับทุกวันนี้ผมสอนจุฬาด้วยนะภาคการตลาดจุฬาลงกรณ์นะครับเด็กก็มาทำเวิร์กช็อปที่นี่ด้วยซึ่งมันก็จะเป็นบ้าน ผมใช้คำว่าบ้านแห่งความสุขเพื่อสุขภาพอ่ะบ้านยาหอมนะครับมันก็จะเป็นธุรกิจเล็กๆไม่ได้หวังกำไรอะไรแต่มันก็ไปได้ด้วยตัวมันเองอ่ะเพราะว่าผมคิดว่า
อื ม ค่ะ ค่ะ
มันเป็นแบรนด์ที่ไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ <laughs> มันจะร้านอาหารก็ไม่เชิงจะร้านขายเครื่องหอมก็ไม่เชิงจะร้านนวดก็ไม่เชิงคาเฟ่ก็ไม่เชิงอย่างเงี้ยครับมันเป็น playground ของผมอันนึงอะครับ
ค่ะ นะคะ ค่ะ โอ้เป็นบ้านยาหอมที่มีกลยุทธ์
<laughs>
<chuckles>
ต้องมีกลยุทธ์ถ้าใครไปจะเห็นว่าทุ่
ใช
กรายละเอียดผมออกแบบหมดเลยไม่ว่าจะเป็น interior เมนู
ค่ะ
กราฟิกโลโก้วอลเปเปอร์อะไรอย่างเงี้ยครับทุกอย่างมันจะผ่านกระบวนการสร้างแบรนด์หมดเลยครับเรื่องการ storytelling อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ใช่ คือพูดถึงยาหอมแล้วเนี่ย คือถ้าแบบเราย้อนไปสมัยก่อน ถ้าคุณผู้ฟังได้ดูตาม หนัง ละคร เงี้ย จะรู้เลยว่ายาหอมเนี่ยเป็นเหมือนยาสามัญประจำบ้านของคนในสมัยก่อนเลยใช่ไหมคะ
ถูกครับมีอันเดียวต้อง ได้ทุกโลกครับมันต้องมีติดบ้านเอาไว้นะครับผมก็เติบโตมากับยาหอมนะคุณปู่ทำให้ทานประจำเลยปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ท้องผูกท้องอาหารไม่ย่อยอะไรอย่างเงี้ยมันช่วยเรื่องความดันด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อา
ครับ
นะคะ ซึ่งจริง ๆ ยาหอมเนี่ยเขาเกิดจากการปรุงสมุนไพรหลายชนิดมากใช่ไหมคะ
แล้วผมก็ดันทุลังทำยาหอมต่อยอดจากตามาก็ชื่อยาหอมสุคนธะนะครับด้วยความลำบากยากเย็นตัวยาต้องใช้36ชนิดน่ะแล้วมันยากมากเลยต้นทุนก็แพงแต่ผมก็ขายแพงไม่ได้เพราะผมอยากจะเป็นตำนานของครอบครัวก็ยอมกำไรนิดเดียวแต่ก็ยังขายอยู่นะยาหอมสุคนธะ
นะคะ ค่ะ นะคะ เออ แต่คำว่าหอมเนี่ยมันมีความหมายหลายอย่าง ใช่ไหมคะ คือมันสามารถที่จะเยียวยาตั้งแต่กลิ่น รสนะคะ
ใช่
แล้วก็รวมถึงสมุนไพรที่มีสรรพคุณ
ถูกครับ
มากมายหลายชนิด 30 กว่าชนิดอะ อยู่ในตำรับยาอะ ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ฮะแล้วก็ใช้สูตรของครอบครัวแต่ผมก็มาประยุกต์บางตัวเนี่ยผมก็ใช้ชะเอมเยอะหน่อยจะได้หวานหน่อยเพราะว่าคนรุ่นใหม่จะได้รู้สึกไม่ขมอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็ใช้ประยุกต์อะฮะคือถ้าเอาของเดิมอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะขายยาก
เออ ค่ะ อา อืม
<laughs> อะไรอย่างงี้
ดิฉันว่าคุณผู้ฟังหลายคนจะอยากไปลองชิมยาหอมเลย <chuckles>
แล้วเรามีแบบสูตรแบบเมนูพิเศษเป็นชายาหอมนะครับเป็นชาเก๊กฮวยชาใบเตยยาหอมแล้วหยดยาหอมไปนิดนึงจะได้ไม่ดูโหดไปอย่างเงี้ยเป็นการ beginner คือคนแบบไม่เคยกินยาหอมสดๆใช่ไหมครับแล้วก็จะมาล่อด้วยกระเจี๊ยบยาหอมใบเตยยาหอมตะไคร้ยาหอมอย่างเงี้ยครับ
อาค่ะ อา ค่ะ <laughs> ค่ะ เออ
มันเป็นเมนูพิเศษใครอย่าลืมสั่งอันนี้นะ
ค่ะก็มีการ
<laughs> ชายาหอมร้อน
<laughs> เออต้องมีการแบบว่าปรุงรสต่าง
ครับ
ๆ ให้เข้ายุคเข้าสมัยมากขึ้น แล้วก็ตรงกับ
ครับ
เรียกว่ารสนิยมของคนที่เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ขณะเดียวกันเราก็จะมีแบบไอซ์ลาเต้แบบใส่
เออ โอ้โฮ
spice ใส่เครื่องเทศชามะนาวต้มยำอะไรยาอุทัยพีชก็จะเป็นไอ้พวกฟิวชั่นแบบทันสมัยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับต้องมีด้วยคือเราไม่อยากให้มันเป็นโบราณจนเกินไปเดี๋ยวคนรุ่นใหม่ไม่เข้า
<chuckles> ค่ะ ค่ะ แหม ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะกลายเป็นคนรุ่นเก่าอย่างพวกผม
นี่คือให้คุณผู้ฟังได้เห็นภาพว่า พลังของการวางกลยุทธ์เนี่ย มันก็เลยออกมาเป็นความคิดสร้างสรรค์ ใช่ไหมคะ ที่ทำให้เราเนี่ยได้ประดิษฐ์อะไรใหม่ ๆ นะคะ โดยที่เรายังสามารถรักษาของเดิม ๆ ได้นะคะ แต่ว่าให้ของเดิมได้ไปต่อ
ใช่ใช่
ในอนาคตต่อไปด้วยใช่ไหมคะ
ถูกครับ ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่ามรดกของประเทศไทยเนี่ยดีมากเลยนะ
อาอะฮะ
แต่บางคนเนี่ยต่อยอดไม่เป็นนะครับ
ค่ะๆ
คือมันมี
อืม
คนที่หนึ่งก็คือไม่สนใจเลยแบบเป็นของเชยอะไรเงี้ยก็ทิ้งไปเลย
ค่ะ
คนที่แบบที่สองคืออนุรักษ์อนุรักษ์อย่างเดียวอะครับ คือไปแตะต้องไม่ได้ต้องแบบนี้เพราะปู่ย่าตายายทำเป็นแบบนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะขายได้เท่ากับคนกลุ่มเดิมถูกไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งมันนับวันก็จะแก่ชรา จากโลกนี้ไปอย่างเงี้ยครับ แต่ไอคนที่สามคือคนที่เข้าใจรากแท้ของมรดกไทย แต่ต่อยอดให้มันดูกว้างขึ้น แล้วก็เกิดโอกาสมากขึ้น
ค่ะ
อันนี้ผมว่าสำคัญที่สุด แต่เวลาจะต่อยอดนะ ผมคิดว่าเราต้องรักษารากเอาไว้นะครับ บางคนต่อยอดไม่เป็นนะรากเพี้ยนหมดเลย
ค่ะ
เราต้องเคารพ
ค่ะ
รากแก้วของเราก็คือว่าเราต้องรู้ว่าสมุนไพรอันนี้มันดียังไงแล้วมันช่วยอะไร ยาแบบนี้มันยังไง ถ้าเราจะต่อยอดต้องต่อยอดแบบไหนที่มันจะดูสากลขึ้น จับใจคนได้กว้างขึ้นอันนี้ผมคิดว่าถ้าเราเข้าใจรากเนี่ยเราจะบินได้ไกลครับ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจรากบินแป๊บเดียวก็จะตกอะครับ
ค่ะ นะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพลังของ Storytelling เนาะหรือว่าเรื่องราวใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
มีพิกัดทาง Social Media ด้วยไหมคะที่จะสื่อสารกับสาธารณะอะค่ะ
มีครับ มีครับก็ดูที่ Facebook บ้านยาหอมนะครับ ก็จะมีแผนที่มีอะไรทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
บ้านยาหอมภาษาอังกฤษนะครับ
ค่ะ
BAANYAHOM
ได้ทดลองทำการตลาดเผยแพร่ผลิตภัณฑ์มาระยะเวลาเท่าไรแล้วคะ
คือผลิตภัณฑ์ของผมเนี่ยชื่อแบรนด์สุคนธะนะครับ ก็เกิดขึ้นมาแล้วประมาณ
ค่ะ
3 ปีอะครับ ซึ่งทุกวันนี้ผมก็ขายตามห้างสรรพสินค้าอยู่ 10 กว่าแห่งแล้วครับคำว่าสุคนธะเนี่ยคือผม ต่อยอดมาจากสุคนธโอสถตรามา ผมกำลังโฟกัสที่กลุ่มเป้าหมายยุคใหม่ที่มีความเครียด
ค่ะ
ทำงานเยอะเป็นไมเกรนนอนไม่หลับอย่างเงี้ยครับ ถ้าใช้อโรมาอันนี้เช่นสเปรย์ฉีดหมอน หรือ diffuser หรือเจลอาบน้ำอันนี้มันจะมีกลิ่น healing ของสมุนไพรซึ่งอยากให้ทุกคนไปดมนะฮะกลิ่นของสุคนธะจะไม่เหมือนคนอื่น มันจะมีความเป็นเอเชีย แต่นุ่มนวลและมีแอบมีกลิ่นอายของสากลด้วยครับ เช่น ยกตัวอย่างเช่นมะกรูดเนี่ยทำให้เรานอนหลับ
ค่ะ
แต่ถ้าผมขายกลิ่นมะกรูดอย่างเดียวเนี่ยคนก็อาจจะไม่ซื้อที่มันดูแบบชาวบ้านไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ผมก็ให้คุณหมอผสมอะไรที่มันมีฤทธิ์ทำให้คนหลับสบาย
ค่ะ
เช่นดอกเจอราเนียมของฝรั่งเงี้ยครับ คือมะกรูดกับเจอราเนียมอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะช่วยให้ผ่อนคลายแล้วก็กลิ่นมันจะไม่เชยเอางี้ละกัน
ค่ะ
มี 16 กลิ่นนะครับ
<chuckles>
มี 16 กลิ่นแล้วก็จะมี
แล้วก็
story อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ นี่กำลังตื่นเต้นตรงนี้เลยว่าทุกอย่างมีฟังก์ชันและทุกอย่างมี story มีเรื่องราวเรื่องเล่า 16กลิ่นนี่คือจะมีเรื่องเล่าของแต่ละกลิ่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ มีเรื่องราวแม้กระทั่ง ใช่ ถูกครับเป็นชื่อ unwind ชื่อ
โอ้
stable ชื่อ serenity อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มันทำให้คุณสงบทำให้คุณใจนิ่ง
ค่ะๆ
มีสมาธิ
อืม
Uplift ทำให้คุณกระฉับกระเฉงอย่างเงี้ยครับ
ที่ให้คุณดลชัยเล่าให้ฟังรายละเอียดเนี่ยค่ะคุณผู้ฟังเพื่อที่อยากจะบอกว่าเวลานักกลยุทธ์เนาะเขาคิดการออกแบบผลิตภัณฑ์เนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่ามันมีความลึกซึ้งอะของที่มาที่ไปใช่ไหมคะของผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วมันก็เลยนำไปสู่เรื่องราวการถ่ายทอดแล้วก็เอกลักษณ์นะคะแล้วก็แม้ว่าจะผ่านเวลามาเนิ่นนานอย่างฟูจิฟิล์มอย่างเงี้ยโอ้โหแบบไม่รู้กี่สิบปีอะแต่มันยังอยู่ในใจอยู่ความทรงจำกับเราได้อยู่เลยถามคุณดลชัยต่อว่าแล้วในชีวิตการใช้ชีวิตนะคะ
ถูกถูกถูกใช่ครับ
มีการวางกลยุทธ์ชีวิตบ้างหรือเปล่าคะ
กลยุทธ์ชีวิตของผมอะเรียบง่ายมากเลยนะครับอันดับที่หนึ่งอะทำยังไงให้ผมมีทุกข์น้อยที่สุดอะไรที่เราคิดว่าเราไม่สามารถทำได้เราต้องยอมรับ
อา
ตัวเองนะครับอย่าดันทุรังทำสมัยก่อนสมัยผมวัยรุ่นเนี่ยผมรับหมดนะมันแหมอยากสร้างชื่อเสียงอยากพิสูจน์ผลงานแต่ตอนนี้ผมคิดว่าถึงเวลาที่เรารู้สึกว่าเราเลือกสิ่งที่เราจะทำต้องเป็นประโยชน์กับตัวเองแล้วก็สังคมด้วยนะครับคิดว่าอะไรที่มันเมตตาตัวเองกับเมตตาคนอื่นได้อะและอยู่ในศักยภาพที่เราทำได้ดีนะผมก็จะรับ
ค่ะๆ เออ ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นงานกลยุทธ์ที่ปรึกษาแบรนด์เนี่ย อุ้ยเข้ามาแทบทุกวันเลยครับอะไรที่ผมคิดว่าจะมีประโยชน์ผมก็จะรับอะไรที่คิดว่ามันไม่ใช่ทางของผมผมก็จะตอบปฏิเสธไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันดับที่สองผมจะต้องรักษาเวลาที่เป็นส่วนตัวด้วยยกตัวอย่างเช่นถ้าผมรับงานมากเกินไปเนี่ยผมไม่มีเวลามาให้รางวัลชีวิตตัวเองในแบบที่ผมอยากเป็นมาสมัยหนุ่มๆเนี่ยแทบจะไม่มีเวลาทำอะไรเป็นของตัวเองเลยอะตอนนี้ผมคิดว่าเราก็เป็นคนชอบอยู่กับธรรมชาติปลูกต้นไม้เลี้ยงหมาว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยผมชาร์จพลังจากการอยู่คนเดียวได้ดีมากเลยอะผมมีความสุขในการอยู่กับตัวเองอะครับเป็นตัวเองที่สุดผมก็ยังชอบเรื่องดนตรีอยู่อะครับก็แต่งเพลงบ้างร้องเพลงก็คือเป็นคนที่ชอบดนตรีอยู่แล้วฟังเพลงไปดูหนังดูละครอะไรพวกนี้แล้วก็ที่สำคัญก็ปลูกต้นไม้ทำสวนผมก็มีสวนครัว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ
<laughs> แล้วเอาสิ่งสวนครัวเนี่ยมะกรูดมะนาวกะเพราอะไรที่เก็บจากใบชะพลูนี่เก็บจากสวนผมอ่ะก็ไปขายที่บ้านยาหอมด้วยอย่างเงี้ยก็สนุกดีครับ
ค่ะ เริ่มสงสัยแล้วค่ะว่า1วันของคุณดลชัยมี24ชั่วโมงจริงหรือเปล่าคะ
แต่เชื่อไหม
ดูแบบว่าเหมือนทำอะไรหลายอย่างมากเลยอะ
ใช่แต่เชื่อไหมผมใช้เวลา24ชั่วโมงเนี่ยเต็มที่หมดเลยไม่มีอะไรที่มัน
เออ
สูญเปล่าเลยแต่ไม่เหนื่อยนะ แบบมีความสุขมากเลยคือว่าถ้าเรารู้จักตัวเองอะไรที่มันเกินไปแล้วก็ไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ทำที่ผมบอกว่า
ค่ะๆค่ะ อืม
energy เราอย่าไปสูญเสียพลังงานกับสิ่งที่ไม่จำเป็นเช่นเรื่องตัวเขาตัวเราอารมณ์โกรธคนนู้นคนนี้อย่าไปเสียเวลาตรงนั้นอ่ะไอ้เรื่องนินทาเรื่องมโน
ค่ะ
เรื่องโกรธคนนู้นโกรธคนนี้แค่นี้คนนี้พูดมานิดนึงโกรธแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่า energy เราเสียไปฟรีๆเลยนะ
ค่ะ มันได้ keyword ที่สำคัญมากมายหลายคำเลยเนาะก็คือเรียบง่ายถอยให้เป็นมีรางวัลชีวิตอยู่กับตัวเองให้ได้และทันใจตัวเองให้ได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับสิ่งง่ายๆก็คือทิ้งตัวเองรักษาระยะห่างระหว่างสถานการณ์กับใจเราอะใจเราก็จะเป็นปกติถูกไหม
ค่ะ ค่ะ ถ้าเราวางกลยุทธ์ชีวิตเราให้เป็นเนาะงานที่ว่ายากก็ไม่ยากงานที่ว่าเหนื่อยก็ดูไม่เหนื่อยนะคะถ้าเรามีกลยุทธ์ที่ชัดเจนยังมีงานอะไรที่ยังอยากทำแต่ยังไม่ได้ทำอีกไหมคะ
อืม ใช่ ตอนนี้สอนหนังสือก็สอนแล้วนะครับทุกวันนี้ผมก็สอนจุฬาทั้งปริญญาตรีภาค
ค่ะ
international แล้วก็ปริญญาโทภาคค่ำว่าเราภูมิใจอะที่เราได้ถ่ายทอดสิ่งที่เรามีอยู่ให้คนรุ่นใหม่อะเวลาเห็นเด็กตาลุกวาวโอ้สนุกจังเลยครับโอ้หนูชอบเรียนกับอาจารย์เพราะหนูได้ทำจริงอะไรอย่างเงี้ยมีความสุขนะที่เราได้ให้ตรงเนี้ยผมคิดว่าการได้ให้คืนกับสังคมผมก็มีความสุขครับแล้วก็โปรเจกต์ร้องเพลงก็เป็นอัลบั้มการกุศลนี่เพิ่งร้องเพลงเป็นอัลบั้มคีตมาลาเทิดไท้องค์สมเด็จพระพันปีอะครับก็ผมก็ได้ร้องเพลง2เพลงในอัลบั้มนี้คือเพลงไหมแพรวาซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เทิดพระเกียรติพระมหากรุณาธิคุณที่ท่านช่วยส่งเสริมศิลปาชีพให้ชาวบ้านทอผ้าไหมภาคอีสานนะครับและอีกเพลงหนึ่งคือปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อที่ท่านสอนให้ชาวนาปลูกข้าวเดือนสิงหาแล้วก็ไปเกี่ยวเดือนธันวาเพื่อผลผลิตที่ยั่งยืนนะครับก็ดีมากเลยนะผมภูมิใจมากเลยนะรู้สึกว่าคนยุคใหม่เนี่ยไม่ค่อยได้เห็นพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านน่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อา
แล้วก็อยากจะถ่ายทอดความดีเหล่านี้นะครับออกมาเป็นบทเพลงให้คนยุคใหม่เห็นอย่างพวกเราเนี่ยก็เห็นใช่ไหมว่าท่านเหนื่อยทั้งสองพระองค์เนี่ยเหนื่อยมาตลอดพระชนชีพเลยอ่ะแต่เด็กรุ่นใหม่ไม่เห็นนะ
ค่ะ อา ค่ะ
ว่าทำไมเอ๊ะทำไมเราถึงเทิดทูนจังอะไรเงี้ยเราก็อยากจะเอาตรงนี้มารื้อฟื้นจริงๆผมไม่ได้เป็นคนคิดโปรเจกต์นะคุณพวงพรหมสนิทวงศ์ณอยุธยาท่านเป็นคนคิดโปรเจกต์แล้วท่านก็มาชวนให้ผมร้อง
อา ค่ะ
ซึ่งก็ดีใจมากเลยที่ท่านคิดถึงเราอะไรเงี้ยครับ
เนาะเนี่ยก็จะทำให้เห็นเลยว่าคุณดลชัยก็ไปทุกวงการจริงๆนะ
ครับ <laughs> ใช่ใช่ มีคนบอกไอ้นี่อะไรกันมันเพ่นพ่านไปเรื่อยเลยอ่ะ
<laughs> ยังมีวงการไหนที่ยังอยากไปแล้วไม่ยังไม่ได้ไปอยู่ยังมีไหมคะ
เอาวงการที่ไม่อยากไปได้ไหมครับ
อาได้ๆๆ
คือการเมืองครับคือการเมือง
อืมอืม
อันนั้นจะไม่ไปเด็ดขาดครับ
เพราะฉะนั้นก็คือวงการไหนที่เรารักเราอยากรู้จักแล้วเราอยากสัมผัสเนี่ยไปมาหมดแล้ว
ใช่แล้วอีกอย่างเนี่ยเราต้องให้ประโยชน์เขาได้นะครับ
อาค่ะ
เราต้องทำได้ดีด้วยไม่ใช่อยากรู้จักแล้วไปหมดนะผมก็ไม่เอาอย่างนั้นนะบางอันผมก็ไม่ไปเด็ดขาด
ค่ะ อืม นะ อยากทราบค่ะความสุขในปัจจุบันนะคืออายุคุณดลชัยตอนนี้เนี่ยคือเข้าหลัก6แล้วถูกต้องไหมคะ
66แล้วครับ
อ้อ66เลยเลขกำลังสวยเลย
ครับ
ความสุขในวัยปัจจุบัน <chuckles> ความสุขในวัยปัจจุบันตอนนี้คืออะไรคะ
ความสุขได้ทำ สิ่งที่เรารัก นะครับ
อาค่ะ
แล้วก็ได้แสดงออกถึงศักยภาพบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวเองให้รางวัลตัวเองเล็กๆในทุกๆวัน อันนี้ผมคิดว่ามันมีความสุขนะแล้วเชื่อไหมรางวัลของผมมาคือรางวัลที่เล็กๆนิดเดียวอ่ะแค่ได้หวีขนหมาเนี่ยผมก็รู้สึกว่านี่คือรางวัลแล้วอ่ะ
อืม โอ
อะไรอย่างเงี้ยค้รับคือเราจะต้องมองเห็นอะไรนิดนึงอ่ะ
ค่ะ
นั่นน่ะคือความสุขบางคนเนี่ยไอ้สิ่งใกล้ตัวเนี่ยที่คุณไม่เก็บเกี่ยวมาเป็นความสุขไปมอง
ค่ะ
อนาคตหรือไปมองสิ่งข้างนอกซึ่งเราได้บ้างไม่ได้บ้างอย่างเงี้ยมันก็เกิดความทุกข์ใช่ไหมครับ
แล้วจริงๆเขามีงานวิจัยรองรับจริงๆนะคะว่าถ้าเราลูบท้องหมาเล่นกับหมาสักวันละ5นาทีเนี่ยสารความสุขเรามันจะหลั่งนะสารความสุขหมาก็หลั่งด้วยหลั่งด้วยกันเลยนะคะคุณดลชัย
นั่นแหละมันเป็นสิ่งเล็กๆที่บางวันเราไม่มีเวลานะครับบางวันนี่งานเราเยอะมากประชุมกลับมาหมดแรงกินข้าวนอนอย่างเงี้ยครับแต่วันไหนที่เราว่า
ค่ะ
enough แม้กระทั่งครึ่งชั่วโมงหรือ10นาทีที่ได้กอดมันอย่างเงี้ยครับผมว่าเนี่ยคือความสุขแล้วเขาดีใจที่เห็นเราอย่างเงี้ย
ค่ะ อา
หรือผมบางทีผมปลูกต้นไม้อันนี้ย้ายต้นไม้ตัวนี้มันงามอ่ะขุดไปปลูกที่อื่นอะไรเงี้ยย้ายที่ไปมาผมก็ย้ายทั้งวัน <laughs> แล้วก็สนุกกับมันอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆทำกับคนสวน2คนอย่างเงี้ยครับ
นะคะ ได้ฟังเรื่องราวที่เป็นพลังบวกมากๆเลยนะคะคุณผู้ฟังแล้วก็เชื่อว่าจะส่งต่อให้คุณผู้ฟังสามารถจะไปวางกลยุทธ์ชีวิตตัวเองสร้างพลังบวกสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ด้วยนะคะจากเรื่องราวของคุณดลชัยบุญยรัตเวชนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สมองใสใจสบายพอดแคสต์ร่วมดูแลสมองและสุขภาพใจ โดยศูนย์ดูแลภาวะสมองเสื่อม โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน ทั้งทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะไม่พลาดการติดตาม และส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากสบายดี 45 พลัส ค่ะ